ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งภาพเมื่อสักครู่ก็จะเห็นนะฮะว่ามีพื้นที่เปียกๆสักนิดนึงนะฮะคุณศิวพร
ค่ะ
เมื่อวานที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นพื้นที่จังหวัดตากแม่สอดเองฝนตกหนักครับมีน้ำป่าไหลหลากข้ามถนนอยู่พื้นที่บริเวณพบพระนะครับยังไงสัญจรในวันนี้เองเข้าใจว่าคงเคลียร์ถนนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะไปต่อกันที่ในเรื่องของทางรอดแล้วก็ทางที่เราทุกคนจะต้อง
ครับ
ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะหลายหน่วยงานค่ะก็ได้มีการเชิญชวนนะคะให้ประชาชนเนี่ยร่วมลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมค่ะเพื่อเป็นการลดความเจ็บป่วยที่รุนแรงหรือเสียชีวิตพร้อมกับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ
ฮะ
นางสาวชุติพรเสชังนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจรวมไปถึงการรณรงค์การ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะให้แก่ตัวแทนอสม.ผู้นำชุมชนที่เทศบาลตำบลก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์การป้องกันและก็ควบคุมโควิด
ครับ
-19 นะคะแล้วก็มอบนโยบายในการสร้างความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลการรับวัคซีนโควิด -19 ที่ถูกต้องให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะพร้อมกับได้มอบหมายให้ข้าราชการพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการกรอกข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมเพื่อสามารถบริหารจัดการจำนวนวัคซีนได้อย่างเพียงพอค่ะแล้วก็ทั่วถึงนะคะรวมไปถึงทางด้านของสถานที่สำหรับบริการฉีดวัคซีนให้จัดเตรียมสถานที่บริการฉีดวัคซีนให้พร้อมโดยอาจจะร่วมมือกับทางภาคเอกชนในพื้นที่นะคะเพื่อรองรับประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ
ไปดูที่ตากกันบ้างนะครับมณฑลทหารบกที่310ร่วมกับเทศบาลตำบลไม้งามลงพื้นที่นะครับประชาสัมพันธ์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันละครับว่าช่วงนี้ต้องเร่งเพื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับ200 กว่าหลังคาเรือนในพื้นที่บ้านเมืองตากนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง Line Official เพื่อลดการเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นการสร้างฐานข้อมูลแต่ละจังหวัดนะครับว่าจะมีผู้ที่ฉีดรับวัคซีนนั้นเท่าไหร่เพื่อการจัดสรรที่ถูกต้องนั่นแหละครับ
ใช่แล้วค่ะเช่นเดียวกับทางกองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะคะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีค่ะก็ได้มีการจัดกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนขุนอาสา521ร่วมกับทางผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็อสม.ในพื้นที่หมู่ที่1แล้วก็หมู่ที่7ค่ะตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีได้พากันออกเดินเท้านะคะรณรงค์เคาะประตูบ้านค่ะเพื่อต่อต้านการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หยุดเชื้อเพื่อชาติโดยเน้นสร้างความเข้าใจนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคค่ะถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ควบคู่ไปกับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะในขั้นตอนของการลงทะเบียนแล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันหมอพร้อมโอกาสนี้เองนะคะก็ได้ออกประชาสัมพันธ์ไปตามชุมชนค่ะเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
-19 รวมไปถึงการดูแลตนเองดูแลครอบครัวให้ปลอดภัยด้วยค่ะ